อ่าโอ้ยหลวงตาแจกของด้วย
เอาหลวงตา รับของขวัญไปรับของขวัญ
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลวงตาหลวงตา ไม่ได้มาส่งสคส
อุ้ยโอ้ส่งสคส
แตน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 
เออเราก็ทำเองเลยไม่ต้องตีทำเองเลย
ถามที่ชื่อหลวงตาชื่ออะไร
นี่หลวงตา
เออหลวงตาถามพี่หลวงตาชื่ออะไร
รูปร่างเหมือนอยากใบกระท่อมนะหลวงตา อันนี้นี่อะไรไม้เท้าหลวงตาชื่ออะไรเนี่ยครับ
ฝาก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 
อะไรนะ
หลวงตาชื่ออะไร
เทพเทพ
อ่ะแล้วมึงบอกหลวงตาแปะ มึงมาขนาดเดียวกันปะเนี่ย
เดี๋ยว หลวงตาแล้วรองท้องรองเท้ามาถอด
เออแล้วรองเท้าเนี่ยเอาไปไว้ข้างล่างนู่น
หน้าเวทีน่าเกลียด
อะไรนะ
ถอดหน้าเวทีน่าเกลียดคนดูเยอะแยะ
โอ้ยไม่ได้หรอกลูกเอ้ย
ทำไมอ่ะ
สมัยนี้วัตถุมันเจริญขึ้นจิตใจคนเรานะมันต่ำลง
อืม
เมื่อวานก็สามคู่นะ
หายอ่ะ
เอาเข้ามาที่
อ้าว
จอดไว้หลังกุฏิอย่าไปใส่นะ เอาเก็บไว้
มึงเป็นผู้ทรงศีลจริงปะเนี่ย
ก็ใส่ผิดมาหลวงตาลองแนะนำตัวซะหน่อย
แนะนำ
กล่าวฝ่ายพระมุนีลือสีสินข้าวปลาไม่ได้กินกินแต่พิซซ่า
กินดีซะด้วย
เสกอะไรฉันก็เสกได้ เสกอะไรฉันก็เสกได้เสกวัวเสกควายเสกช้างเสกม้าเสกไม้ซุงให้เป็นไม้สักนี่เคยเสกสุนัขให้ไปเป็นหมาเสกไม้ไผ่ป้องป้องให้กลายเป็นบ้องกัญชา
โอ้เก่งนี่ว่ะ เอ้ย
นั่งหลับตาว่าคาถาพัน
ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในป่าเนี่ยสุดยอดเลย
อยู่ในป่า เสกได้หลายอย่างเลย
ก็ถึงขั้นเสกสุนัขให้เป็นหมาแล้วอ่ะ
โอ้โหเก่งนะอันนี้บวชมากี่
เรียนตำรับตำราวิชาเวทมนต์มาลูก
อืมและบวชมากี่พรรษาแล้วเนี่ยหลวงตาเนี่ย้
อืม โอ ยบวชมาจะร้อยพรรษาแล้วลูก
อุ้ยหลวงตาอายุอะไหรอ่ะ
ตอนนี้ก็จะสามสิบเก้าได้ลูก
เจ็ดสิบพรรษามาจากไหนอ่ะ
บวชเผื่อไว้ก่อนไงไอ้หนูว่างไหมลูก
อ๋อ ทำไมหลวงตา
เฮ้ยไปหาขาหน่อยวะ
เอ๊ะ
หายเผลอแป๊บเดียวใครขโมยขาไปแล้วเนี่ย
นั่งทับอยู่หลวงตา
อืมมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง
อ๋อมีลูกศิษย์ด้วย
เออจันทโคลบ
ศิษย์เอกเลยดิ
ลูกศิษย์เอกเลยฝึกสอนตำรับตำราคาถาเวทมนต์ให้
ครับ
เผื่อกลับไปบ้านกลับไปเมืองอาจจะได้ไปดูแลบ้านเมืองได้
ได้ได้ได้
จันทโคลบจันทโคลบเอ้ย
อยากเห็นลูกศิษย์เหมือนกัน
พี่อยากดูพระเอกไหม
พระเอกออกแล้ว
เดี๋ยวเราให้พระเอกออกแต่หัววันเลย
ได้ได้ได้
พบแล้วครับพระเอกชั้นประหยัด ทั่วตัดวัดสตือ
เนี่ยรถทัวร์ตัด
นี่
ถั่วตัด รูปร่างเขาดีเหมือนเราชื่อถั่วตัด
หวานเจี๊ยบพระเอกผู้นำทีมงาน เดี๋ยวดูลีลาการรำพี่ส่งไปเรียนที่กรมศิลป์อยู่สามปีนี่เป็นไง โอ้โห อย่างกระนกกระยางเดินนี่เป็นไง
แต่งตัวลิเกนี่เขาเรียกลิเกอะไรครับ
ลิเกทรงเครื่อง
ลิเกทรงเครื่อง
อันนี้เป็นลีลาการไล่ลำครับคุณอา เราซอยแบบกึ่งกลางเราไม่ซอยถี่
โอ้โหนี่เล่นหูเล่นตา แม่ส่วนสัตว์เล่นหูเล่นตา เล่นหูเล่นตาหน่อยลูกแม่แม่บอกแม่ แถมให้หน่อย
นี่พระเอกกำลังมาแรงเลยใช่ไหม
พระเอกถั่วตัด
เออ
แน่เล่นหูเล่นตาแน่
นี่
หล่อพระเอกหล่อ อ๋อนี่ลูกศิษย์เหรอครับ
ลูกศิษย์เอก จันทโคลบ
ฝ่ายเรา จันตะโครบ
โอ้เสียงหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
เมื่อเรียนจบ จากหลวงตา วันนี้ศิษย์รัก ก็จะลา เมื่อจบ วิชาเบื้องต้น ขอบอกหลวงตา ว่าอย่าไปยุ่ง
นั่งดีๆหลวงตา
เฮ้ย
เที่ยวมุดมุง เมียใคร
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
เริ่มขายกันแล้ว
จะเตะ ตะกร้อ หรือตีไก่
ไม่ต้องรำขนาดนั้นก็ได้พ่อ
มันอันตราย
ลำแบบนาฏศิลป์ไงลำให้มือเท้า
มากล้น เรื่องคำสา อย่าเลยเชียว ท่านออกไปเที่ยว สุขสน นะครับหลวงตา
เป็นอย่างที่ลูกศิษย์เขาว่าปะเนี่ย
อยู่ในศีลในธรรมมาลูก
องค์หญิงไหมคะ
เฮ้ย
หญิงจ๋า
กวาดสายตาหนู
เอาหญิงนี่พระเอกออกแล้วให้รางวัลได้
กวาดสายตาด้วย กวาดสายตาด้วย
ให้ได้ใช่ไหม
ให้ใครให้พระเอกถั่วตัดหรือให้หลวงตา
ถั่วตัดถั่วตัด
ให้ถั่วตัดถั่วตัด
เขาจะให้หลวงตาทำไมล่ะเขาให้พระเอกสิ
อ่ะก็เผื่อเขาชอบหลวงตาด้วยไง
เออ
จ้า องค์หญิงไปใกล้ๆไหมคะ ขออนุญาตนะ
นี่ไอ้หนูเนี่ย
โอ้โหนี่เหลี่ยมรางวัลอย่างเดียวเลย
เขารำทุกกระเบียดนิ้ว
ถอดถอดถอดขนนกก่อนเดี๋ยวจะเกี่ยวขนนกขนนกเป็นหมื่นเสียได้
ลืมไปเลย
ขนนกมันราคาแพงนะ
ไม่เป็นไร
ขนนกนี่มีค่ามากเลยนะกับพี่เกเนี่ยโอ้โหของแพง
ลิเกดังๆเขาปักหมด
ใช่เดี๋ยว
ถอดยากเหลือเกิน
อันนี้ท่าท่าถอดนกแล้ว
เออก้มลงจากก้มลงเดี๋ยวเดี๋ยวหญิงให้นะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
ก้มดีๆเลยนะเดี๋ยวมันจะโดนหน้าโดนตาเข้าใจไหมคือ
อ้าว
ให้
ของให้พระเอก
มันมัน มันเพิ่มอ่ะ
ตลกจริงๆเลย ว่าจริงเชียว
เสียงพระเอกเสียงพระเอก
จ้า มานั่งได้จ้า
ตลกตลอด
อ่ะทางด้านนู้นทางด้านนู้นพระเอกเปิดปาก
พี่พี่เกณฑ์เสียงดังมากเลยทางนู้นอ่ะ ได้ได้อ่ะ โอ๊ย
ไม่เปิดปากแล้วครับ
นี่ คุณนะคุณนะลักษณะใหญ่คนนั้นน่ะไม่ออกตังค์แต่ออกแรงอย่างเดียวใช่ไหม
นะ เขาปลื้มไงเขาชอบ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ คุณคนสวย
นี่
เออ
โอ้ยตอนคนสวย
มา
ปากหวาน
เออ
เฮ้ย ไอ้ตัวนั้นช่วงชุลมุนจริงๆมึงนี่จะมารู้ลิเกยังไง
ทำไมเล่า เบาได้เบาแล้วเร็ว
รางวัลรางวัลด้านหน้าด้วย รางวัลด้านหน้าเวทีด้วย แหมชอบ เหลี่ยมตลอดพระเอกคนนี้
จะถึงยามไหนวะเนี่ย
เฮ้ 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 เฮ้โอ้โห ผมเลยบอกว่าลิเกผมไม่ลิเกลำลิเกลำลิเกลำ
ก้มหน้าลง นั่งเฉย
แต่ไม่ได้ลำจังหวะนี้ลิเกผมอะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณวันน้ำใจนะครับที่มีให้กับ
ไม่โดนนะ
พระเอกด้านหน้าเวที
หน้าเหมือนพวกฝรั่งเลย
อุสเลนไพ่รักเดี๋ยวเราแสดงต่อเลย
อ๋อ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
ได้ไหมครับ
เฮ้ยมึงลงไปดูถั่วตัดกูหน่อยสิ
ขอบคุณ แป๊บนึงดิ
ก้มหน้าลง
เอฟ ซีให้รางวัลอยู่ขอบคุณครับ
อ๋อ
ก้มหน้าลง อย่ามองมา ให้น้อยหน่อย
นี่เป็นนี่เป็นคนประหยัดเนี่ยดูรู้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
รู้ได้ไง
นี่ใกล้จะเข้าหน้าฝนแล้วเตรียมตุ่มไว้เต็มหน้ามันนะ
เฮ้ย
อย่าไปอำองค์หญิง
อืม
เจ้าแล้วน่ะ
พระเจ้า
จะโดนตัดหัวนะครับหลวงตา
เออ
อาคนเมื่อคืนเขา
เตือนแล้วอย่าไปหาเรื่องอะไรครับ
ไอ้หนูฉันเคารพหลวงตา
ไอ้
ตบหลวงตาเขาแล้ว
เป็นอาจารย์
ยงยงยง
ครับหลวงตา
ไปตบหลวงตาได้ยังไง
โอ้แก้มซีดที่หลวงตาปัดแก้มมาเหรอ
เออ
เอ้ย
ไม่ใช่ที่ปัดแก้ม โอ้ยจริงๆไอ้เชียร์
ลิเกต้องมีคนนก
อืม
หลวงตาครับ
เจริญเจริญลูก
วันนี้จันทโครบเรียนจบแล้ว
อาปากแดงเป็นลิงเลย
อืม
หลานจะกลับเมืองแล้วหลวงตา ให้พรจันทโครบได้ไหมครับหลวงตา
ได้สิลูกเอ้ยเอ็งเรียนจบแล้วตำรับตำรา วิชาความรู้ที่ตาถ่ายทอดไปให้
ครับหลวงตา
ตาก็ไม่มีอะไรจะให้ นอกจากพระอบอันนี้ จะให้ไปเป็นของขวัญนะลูกนะ แต่ก็เอ็งต้องสัญญากับตานะ
ครับหลวงตา
ห้ามเอาไปเปิดกลางทางเด็ดขาดเลย ถึงบ้านถึงเมืองแล้วค่อยเอาไปเปิดนะ
เปิดกลางทางไม่ได้หรอครับหลวงตา
เปิดไม่ได้เปิดกลางทางไม่ได้ลูก
ทำไมหลวงตา
ไม่ได้นะ
เดี๋ยวรถชน
เฮ้ย
กลาง
ไม่ใช่เกาะกลาง
เอออ่ะรับไว้พระอบลูก
ว้าว พระอบ
เออ
ดีเลยครับ จะได้เอาไว้กินกลางทางครับหลวงตา
แหม มันกินได้ที่ไหนแล้วพระอบอ่ะ
ไก่อบยังกินได้เลยหลวงตา
เออถ้าอย่างนั้นเองก็รับพระอบไว้
ครับหลวงตา
เดี๋ยวเนนปิ้งตากินเองลูก
อ้าว
เฮ้ยขอพระเจ้าตา
คนละพระอันนี้พระอบไม่ไม่มีรอเรือ
อ่ะ จะกลับบ้านกลับเมืองแล้วก็คุยกับตาที่ลูกเอ้
ครับหลวงตา
ย มึงมันหมกมุ่นกับเรื่องผู้หญิงนะลูก
ครับส่วน
จะกลับบ้านกลับเมืองก็ขอให้เดินทางโชคดีนะลูกนะ
ครับหลวงตาแต่ห้ามเปิดกลางทางใช่ไหมครับ
ห้ามเปิดกลางทางเปิดไม่ได้ลูก
กราบลาพระเจ้าตาไป
ไปโชคดี
กราบลาพระเจ้าตาไปแม่มันนึกเสียดายจริงๆนะตา
คิดถึงอ่ะ
ไปแล้วไม่ไปรับ ไปแล้วหลานจะกลับมาหาตา
อยู่กันมาหลายปี
ไปแล้วไม่ไปไหน
ไม่ต้องร้อง ใช่
ไปแล้วแล้วไม่ไปไหนจะไปซื้อมาซื้อไอเอามาฝากตา
นะชี้ชะพูดออกมาได้
เฮ้ย เป็นเรื่อง
ล้อเล่นครับตา
ชี้ชะพูดออกมาได้
เป็นเรื่องแล้ว
เองจงไปไปไปรีบไปเอามา
เฮ้ย ไม่ได้
อยู่ในศีลไม่ได้ ตอนมาก็ระวังให้ดีระวังเจ้าหน้าที่นะเขาจะตามมา
ตามมาก็ไม่เป็นไร
อ๋อมึงไม่เป็นอะไรเพราะเขามาหาตา
เราไม่มีเราอยู่ในศีลธรรม
ก็ไม่มีไงครับตา
หลวงตารู้ช่องหยิบบ้องกัญชา
เฮ้ย
หยิบผ้าอบมาเล่งส่งทัน
หลานไปก่อนนะครับหลวงตา
ถ้าโชคดีนะลูกนะเออไปไปไป
แล้วไว้จันทโคลบจะมาหาหลวงตา
โชคดีมีชัยลูกเอ้ยไปไป
โอ้โหนี่ลิเกสมัยก่อนจะมาจะไปต้องรำ
ลักษณะเจ้าชู้น่าดูเลยพี่คนนี้
โอ้ เอาเรียกว่า
ลิเกการแต่งตัวในเรือนแสน ขนนกนี่สี่หมื่นห้า
โอ้โห
เสื้อที่ใส่สามหมื่นแปดยอดกางเกงในสามตัวร้อย
สุดยอด เฮ้ย
ทำไมถูกจัง
ประหยัดลูก
ตาไปแล้วพี่
ตาไปก่อนนะลูกนะ
ช่วงนี้เราไป
ไอ้หนูเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรหลวงตา
ตาดีๆดูที่นี่ใช่นมไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หายบวชมานานจำไม่ได้ลูก
ผ่าไปแล้วพี่ฉากแรก
อ่ะ ฉากแรก
เจอหลวงตาเจอ จันทโครพไปแล้วเดี๋ยวสมมุติว่าตอนนี้เราจะอยู่กลางป่า
มากลางป่าแล้ว
จันทโครพกำลังจะเดินทางกลับเมืองตามท้องเรื่องเนี่ยเขาต้องอยาก